<laughs> มาแล้วเด้อ นางตานีเฝ้าสวนกล้วย ผู้ใดบ่เคารพ ระวังเด้อ ข้อยบ่ใจดีคือน้าเด้อ
เอาเหล้ามาเซ่นข้อยบ่ถูกเด้อ ใจบ่จริง อย่ามาไหว้ให้เปลืองแรง
โลภหลายแท้ กล้วยบ่ทันสุกก็อยากได้ แบบนี้แหละสิได้เห็นของหลอน
ข้อยหลอนให้ฮู้สึก บ่ได้เอาชีวิต แต่อยากให้จำ ขอโทษจากใจแท้ ข้อยกะฮู้สึก ผีกะคือคน ถ้าเห็นใจกะให้อภัย เมื่อใจเจ้าดี สวนกล้วยกะงาม อยู่ร่วมกันได้ บ่ต้องหลอน เคารพธรรมชาติ เคารพกันและกัน ผีกะสิอยู่เงียบ คนกะสิอยู่เป็นสุข